ถึงแม้ว่าราศีมังกรจะพูดไม่เก่ง แต่คุณก็เป็นประเภทว่าพูดน้อยต่อยหนัก อย่ากดดันให้ชาวราศีมังกรต้องเอ่ยคำพูดออกมานะคะ คุณพูดออกมาคำหนึ่งเนี่ยสามารถทำให้คนฟังหงายเงิบได้เลยค่ะ เพราะคำพูดของคุณนั้นมันกลั่นออกมาจากใจ คำพูดสั้นๆ แต่ได้ความหมายลึกซึ้ง ถ้าหากว่าเป็นคำด่าก็ทำให้คนฟังจุกอกเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คุณเก็บกดกับสภาพถูกกดดันบีบคั้นจิตใจ จนคุณไม่ไหวแล้ว ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะคุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือผู้ที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีมังกร เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียง บอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร เรื่องมีอยู่ว่า ระยะนี้ราศีมังกรบางคน รู้สึกน้อยใจคนรักมาก บางครั้งคุณคิดกับเขาว่า คนรักเนี่ยทำตัวเหมือนทะเล ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม ให้เท่าไหร่ไม่พอ ทั้งเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง แต่ไหนแต่ไรมาจนถึงทุกวันนี้ คุณทำดีที่สุดแล้ว และทุ่มเทให้เขามามากพอแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะล้ำเลิกบุญคุณ แต่เป็นเพราะเขานั่นแหละ มองข้ามสิ่งดีๆที่คุณทำให้ มิหนำซ้ำเขายังไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าคุณ ครั้งนี้คุณน้อยใจมาก จนถึงขั้นอยากจะร้างลาเลิกรา เพราะถ้าหากว่าคนรักไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ มองข้ามสิ่งดีๆที่คุณทำให้ แบบนี้ก็เทียบเท่ากับว่า อาจเป็นเพราะว่าเขาไม่รักคุณแล้วก็ได้ ดังนั้นคุณจึงคิดว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะอยู่ด้วยกันไปทำไม เลิกเลิกไปเลยดีกว่าจมปลักอยู่กับคนที่ไม่รักคุณเวลาที่คุณน้อยใจมากๆจนถึงขั้นอยากจะร้างลาเลิกราก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่ววูบนะคะถ้าหากว่าถามใจลึกๆของคุณว่าอยากเลิกไหมพอเอาเข้าจริงๆคุณก็ไม่อยากเลิกหรอกค่ะเมื่อคนรักยังไม่สำนึกคุณก็ได้แต่ตัดพ้อต่อว่าอย่างที่อาจารย์พูดก่อนหน้านี้ว่าคนรักทำตัวเหมือนทะเลถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็มเวลาที่คุณทำดีกับเขาคุณอยากให้เขาสำนึกบุญคุณบ้างและคุณอยากจะบอกคนรักว่าเธอรู้ไหมบางสิ่งที่ฉันทำให้จริงๆแล้วฉันลำบากมากแต่เป็นเพราะว่าฉันรักเธอฉันเลยยอมลำบากเมื่อเวลาเห็นเธอยิ้มได้เห็นเธอมีความสุขเท่านี้ฉันก็พอใจแล้วและสิ่งเดียวที่ฉันอยากได้จากเธอขอเพียงแค่ให้กำลังใจฉันบ้างและเห็นถึงคุณค่าที่ฉันทำให้เท่านี้ฉันก็หายเหนื่อยแล้วไม่รู้ว่าอาจารย์พูดแทนใจชาวราศีมังกรไหมคะแต่เวลานี้ราศีมังกรคุณน้อยเนื้อต่ำใจและสงสารตัวเองมากที่คนรักไม่เคยตอบแทนความดีของคุณเลยจนคุณรู้สึกท้อแท้ใจพานอยากจะร้างลาเลิกราให้มันรู้แล้วรู้รอดไปถ้าไม่รักกันแล้วล่ะก็เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจที่คนรักไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจคุณและมองข้ามความดีของคุณจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าครั้งแล้วครั้งเล่าที่ราศีมังกรพยายามจะกอบกู้เอาความสัมพันธ์ดีๆกลับคืนมาถือว่าราศีมังกรเป็นคนมีน้ำอดน้ำทนมากนะคะคนรักมักทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหลายครั้งหลายคราแต่คุณก็ไม่เคยหมดใจจากเขาเลยในใจคิดเสมอว่าถ้าคุณยังไม่เลิกคุณจะดีกับเขาตลอดไปทำไมราศีมังกรบางคนคิดแบบนี้เหตุผลก็เพราะว่าราศีมังกรเป็นราศีที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินจึงมีพื้นฐานอุปนิสัยใจคอเป็นคนหนักแน่นมั่นคงและยึดมั่นถือมั่นถ้าคุณได้ปักใจต่อสิ่งใดแล้วคุณจะเปลี่ยนใจยากต่อให้ใครมาบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีไม่ใช่ว่าคุณไม่เชื่อนะคะแต่คุณต้องการให้เห็นกับตาของตัวเองปล่อยให้มันพังคามือคุณนี่แหละคุณถึงจะยอมเชื่อว่ามันไม่ดีจริงแม้ว่าคุณจะมีจิตใจหนักแน่นและมั่นคงก็ตามราศีมังกรเป็นคนรักคนยากฉะนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจรักใครคุณจะใช้เวลาศึกษาก่อนจนมั่นใจแล้วคุณถึงจะรับเข้ามาในชีวิตแต่แล้วชาวราศีมังกรก็มาเจอความผิดหวังคุณนึกไม่ถึงเลยว่าคุณจะมองเขาผิดไปซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนไปจากตอนแรกที่คุณเคยเห็นแต่ถึงกระนั้นในเมื่อว่าคุณรักเขาไปแล้วถึงแม้ว่าเขาจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจครั้งแล้วครั้งเล่าคุณก็ไม่หมดใจจากเขาง่ายๆและบอกตัวเองอยู่เสมอว่าทำดีกับเขาไปเถอะเผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะเห็นความดีของคุณนิสัยของชาวราศีมังกรอีกอย่างหนึ่งมักจะเป็นคนพูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่งคุณเน้นเรื่องการกระทำมากกว่าคำพูดพอคุณพูดไม่เก่งก็เลยทำให้คุณกับคนรักสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องมักไม่เข้าใจกันต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถึงแม้ว่าราศีมังกรจะพูดไม่เก่งแต่คุณก็เป็นประเภทว่าพูดน้อยต่อยหนักอย่ากดดันให้ชาวราศีมังกรต้องเอ่ยคำพูดออกมานะคะคุณพูดออกมาคำหนึ่งเนี่ยสามารถทำให้คนฟังหงายเงิบได้เลยค่ะเพราะคำพูดของคุณนั้นมันกลั่นออกมาจากใจคำพูดสั้นๆแต่ได้ความหมายลึกซึ้งถ้าหากว่าเป็นคำด่าก็ทำให้คนฟังจุกอกเลยทีเดียวค่ะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้คุณเก็บกดกับสภาพถูกกดดันบีบคั้นจิตใจจนคุณไม่ไหวแล้วอาจจะโพล่งปากพูดออกมาจนทำให้คนรักจุกอกและเจ็บปวดเสียใจกับคำพูดของคุณการที่คุณพูดออกมาแบบนี้ใจหนึ่งคุณก็อยากให้คนรักรู้ที่ผ่านมาเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจอะไรบ้างแต่อีกใจหนึ่งคุณก็รู้สึกผิดแต่ก็ทำลงไปแล้วพูดออกไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้และประเด็นนี้แหละทำให้เกิดบาดหมางใจกันอย่าลืมว่าคำพูดเปรียบเสมือนอาวุธร้ายแรงทำร้ายจิตใจคนได้ซ้ำร้ายมันกลายเป็นบาดแผลในใจและอาจจะเป็นแผลเป็นไปจนวันตายประเภทว่าจำฝังใจไม่มีวันลืมคำพูดนั้นหากวันใดวันหนึ่งไปสะกิดแผลในใจก็ทำให้ปัญหามันลุกลามบานปลายใหญ่โตมากขึ้นอีลุงตุงนางอลเวงไปหมดแต่ครั้นจะห้ามให้คุณไม่พูดเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะหัวใจของคุณก็มีเลือดมีเนื้อเสียใจเป็นร้องไห้เป็นและเจ็บเป็นเหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าคุณตกอยู่ในสภาพถูกกดดันบีบคั้นจิตใจคุณก็จำเป็นต้องพูดซึ่งคนรักน่าจะรู้ตัวบ้างว่าอย่าทำให้คุณรู้สึกแย่จนถึงขั้นหมดความอดทนสุดท้ายชาวราศีมังกรคะ หากว่าทุกวันนี้คุณยังไม่เลิกแน่นอนว่าคุณต้องอดทนต่อไปค่ะยกเว้นราศีมังกรบางคนที่หมดความอดทนแล้วฉะนั้นป่านนี้คุณคงร้างลาเลิกราไปแล้วนะคะแต่บังเอิญมาชมคลิปอาจารย์ถือว่าคุณมาชมคลิปนี้เป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะส่วนราศีมังกรที่ยังไม่เลิกคุณรู้ตัวดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนี่แหละและถ้าคุณตกผลึกในใจว่ายังไม่พร้อมร้างลาเลิกราคุณก็ต้องกลับไปยืนอยู่ในจุดความอดทนขั้นเทพที่คุณเคยยืนอยู่ในจุดนั้นอาจเป็นเพราะว่าในช่วงนี้จิตใจของคุณอ่อนแอและเปราะบางส่งผลทำให้จิตใจคุณดำดิ่งแต่พอคุณรู้สึกตัวคุณก็สามารถเยียวยาจิตใจตัวเองได้และฟื้นฟูจิตใจตัวเองขึ้นมาใหม่หันหน้ามาเผชิญปัญหาต่อไปคุณจะเดินไปจนสุดทางของคุณแต่สุดทางของคุณอยู่ตรงไหนเรื่องนี้สุดแล้วแต่ใจของชาวราศีมังกรแต่ละคนนะคะในแง่ของชาวราศีมังกรที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วคุณอาจคำนึงถึงความมั่นคงในชีวิตไหนๆคุณกับคนรักก่อร่างสร้างครอบครัวจนเป็นปึกแผ่นมั่นคงแล้วฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะร้างลาเลิกราราศีมังกรดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้สิคะจะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพเป็นพิธีวิวาเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังฉลองพิธีวิวา แขกเหรื่อในงานแสดงความยินดี ดังนั้นจึงหมายความว่าเขาทั้งสองคนต่างมั่นใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน จึงได้ตัดสินใจแต่งงาน ให้สังคมได้รับรู้ ราศีมังกรคะ ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเป็นปึกแผ่น ต่อให้มีปัญหาใดๆ แม้ว่าปัญหาต่างๆยังแก้ไขไม่ได้ก็ตาม แต่จะไม่เอาปัญหาที่เกิดขึ้น มาเป็นเหตุผลในการร้างลาเลิกรากัน เอาละชาวราศีมังกร เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีมังกรว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีมังกร Give your relationship a chance หมายความว่าให้โอกาสความสัมพันธ์ค่ะ คงตรงกับใจชาวราศีมังกรบางคนที่ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกราแม้ว่าบางครั้งคุณบ่นกับตัวเองว่าคุณเนี่ยช่างเป็นคนอดทนขั้นเทพและไม่รู้ว่าจะทนไปถึงไหนถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในจุดอดทนวันแล้ววันเล่าก็ขอให้คุณคิดเสียว่าในทางธรรมะความรักก็ถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเรียกว่ากามราคะและว่าด้วยการที่คนเราจะมาเจอกันเป็นเพราะพรหมลิขิตบุญและกรรมหนุนนำให้คุณกับเขามาเจอกันขอให้ราศีมังกรตระหนักถึงศึกษาอุปนิสัยใจคอและพฤติกรรมคนรักในเชิงจิตวิทยาดูบ้างนะคะเพื่อที่คุณจะได้รู้จักเขามากขึ้นปรับตัวอยู่กับเขาได้ดีมากขึ้นถ้าหากว่าคุณสงสัยคลางแคลงใจและยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรก็ลองมาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์นะคะเพื่อให้คุณได้รู้แนวทางแก้ไขปัญหาและรู้วิธีปรับตัวอยู่กับคนรักได้ดีมากขึ้นเอาละราศีมังกรเดี๋ยวเรามาดูต่อไปในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้านะคะ